สำหรับประชาธิปัตย์นะครับก็ถือว่า ถ้าผมพูดตามข้อเท็จจริงในการจัดตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเตรียมผู้สมัครสสการเตรียมผู้สมัครสกนะครับและอื่นๆ ก็ ที่จริงถือว่าพร้อม 8-90% แล้วครับกรุงเทพมหานคร ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจุรินทร์ออนทัวร์กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกิจกรรมวันนี้มี3กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่1ก็คือการมาเปิดศูนย์ประสานงาน พรรคประชาธิปัตย์ในเขตตลิ่งชัน ซึ่ง มีท่านสกกุ้งเป็นผู้ประสานงานหลักท่านนี้นะครับ กิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมในการนำถุงน้ำใจประชาธิปัตย์จำนวนหลายร้อยถุงนะครับเพื่อที่จะมามอบให้กับชุมชนต่างๆในเขตพื้นที่ตลิ่งชัน กิจกรรมที่3ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญอีกอันหนึ่งของวันนี้ก็คือการเปิดตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์หรือสกที่เป็นสตรีจำนวน7ท่านด้วยกัน นะครับ รายชื่อก็ดังที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตาม สิ่งนี้สะท้อน ให้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญกับสตรีในการที่จะเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้นนะครับและพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนสตรีให้เข้ามามีบทบาทในการรับใช้บ้านเมืองมากขึ้นนะครับโดย ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครสตรีของพรรคก็จะมุ่งเน้นบทบาทสำคัญทั้งทางด้านการ ดูแลด้านสุขภาพด้านเศรษฐกิจและด้านการศึกษาให้กับชุมชนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครในความรับผิดชอบของแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ทำหน้าที่สมาชิกสภากรุงเทพมหานครให้สมบูรณ์ครบถ้วนต่อไปและไม่ให้พี่น้องชาวกรุงเทพผิดหวังกับนักการเมืองสตรีของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นอกจากนั้นทั้ง7ท่านนี้ก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพรรคประชาธิปัตย์ในคณะทำงานชุดต่างๆต่อไปด้วยนะครับเพื่อให้สตรีได้เข้ามามี ส่วนร่วมมีบทบาททางการเมืองมากขึ้นตามเป้าหมายสำคัญของประชาธิปัตย์ครับ
ตอนนี้ในการเปิดตัวสกแล้วก็การเตรียมการเลือกตั้งถือว่ามีความพร้อมแล้วก็คืบหน้าไปถึงขั้นไหน
ในกรุงเทพมหานคร สำหรับประชาธิปัตย์นะครับก็ถือว่า ถ้าผมพูดตามข้อเท็จจริงในการจัดตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเตรียมผู้สมัครสสการเตรียมผู้สมัครสกนะครับและอื่นๆ ก็ ที่จริงถือว่าพร้อม 8-90% แล้วครับสำหรับตัวบุคคลนะครับ ความจริงขาดไม่กี่เขตเท่านั้นเองครับที่ยังไม่เคาะไม่ว่าจะเป็นสกหรือว่าจะเป็นสสสสนี่เหลือ3เขตที่ยังไม่เคาะมีทั้งหมด30แต่ว่าเที่ยวหน้าถ้าเป็นการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญใหม่บัตร2ใบเขตในกรุงเทพก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะต้องพิจารณา ผู้ที่จะลงสมัครเพิ่มเติมต่อไปสกก็มี50เขตเราก็เคาะไป40กว่าเขตแล้วครับนั้นก็ต้องถือว่าถ้าให้ตัวเลขรวมๆ 8-90% นะครับ
ในส่วนของผู้ว่ากทมนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นคุณสุชัชวีใช่ไหมคะ
ผมไม่ขอเรียนว่าชื่ออะไรนะครับไม่ได้เป็นความลับถึงขั้นที่จะต้องเก็บ งำอะไรอย่างนั้นแต่ว่า ได้ตกลงกันแล้วว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปแต่ว่าขอเรียนว่าพรรค พิจารณาตัดสินใจแล้วว่าจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและขณะเดียวกันก็ได้ตัวผู้สมัครแล้วนะครับ
ค่ะถ้าเป็นคนที่พูดถึงเมื่อสักครู่อะค่ะน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะชนะเลือกตั้งด้วยหรือเปล่าคะมีความมั่นใจแค่ไหน
เอาเป็นว่า พรรคมีความมั่นใจสำหรับผู้ที่พรรคจะส่งลงรับสมัครว่าจะได้รับ เสียงตอบรับจากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอย่างดีครับ และจะเป็นยุคหนึ่งที่จะได้เสียงสนับสนุนไม่น้อยทีเดียวครับนะครับส่วนจะแพ้จะชนะเป็นเรื่องอนาคตเป็นเรื่องของการที่จะต้องแข่งขันแล้วก็จะต้องดูว่ามีใครจะลงอีกอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับความพร้อมทั้งตัวบุคคลทางนโยบายพรรคตัดสินใจพิจารณาจบแล้วครับ